ดูทำขาไทสันทำขาปล่อยเขาปล่อยเขาดูดิ
ทำไมไทยทำไมไทสันทำแบบนั้น
ไทสันเขาก็เขาก็เหมือนคนนั่นแหละลูกดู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 ทำมือ
ไทสันไทสันทำไมกันเลย
อืมอยากไหว้พระเหรอไทสันอืม
Mama, I think so, not me. Mama,
เดี๋ยว
Mama,
จ๋า
มันเป็นมึงกันเลยแอร์ I love you, I love you.
ใช่ค่ะอืม
มันเป็นมือกันเลยแบบนั้น
อืม
ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ flickor flickor pojke man sa
อืมอืม
หนูนะบอกแบบนั้นเพราะว่าเพราะว่าหนูทำเพราะว่าทำแบบนี้หนูไทยสันแล้วก็หนูไม่แต่ว่ามันเป็นมือกันเลยแบบนั้น
สงสัยไทสันเขาเข็นมาม่าไหว้พระอยู่หมอนใบนี้นะปะเขาจับมือแบบนั้นน่ะเขาเอามือเขาสองอันนะเห็นปะอ่า
ทำแบบนี้ไทยสัน
ใช่ค่ะเออเห็นไหมเขาไหว้
ทำแบบนี้
อืมดูสิไทสันเขาจะทำเขาเห็นเวลามาม่าไหว้พระเขาก็จะมานอนยืนอยู่ข้างๆอืมมาม่า
อื ม
อืม
อืม
นะเห็นปะเออเห็นไหมเออเขาทำตอบหมอบตอบคาอย่ากัดนะอย่ากัดนะเจ็บนั่นน่ะ
หนูนะไม่ทำไทสันทำแต่ตรงนี้หนูนะ
อืม
How?
ไทสันทำหนูนาเจ็บตรงนี้พูดใหม่สิพูดใหม่สิลูกมันกลับสลับสับแล้วไทสันทำหนูนาเจ็บตรงนี้ค่ะไม่ใช่หนูนาทำไม่ใช่ไทสันหนูนาทำเก็บตรงนี้โอ๊ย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 ไทสันครับ
I want you to do that again, Tyson. When you don't listen to him, to me, that's why I want you to.